สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับหจก.BansrangAir เซอร์วิสนะครับ วันนี้เรามาติดตั้งชุด Easy Box นะครับ ให้กับร้านบ้านยามีสุขนะครับ ที่หมู่บ้านรักไทยนะครับ ที่อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ตอนนี้ทางเจ้าของร้านนะครับ ให้เราติดตั้งนะครับ คู่กับเครื่องปรับอากาศนะครับ แคเรียขนาด 28,000 BTU เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า Easy Box ประหยัดเท่าไหร่ ครับ แผงโซล่าด้านบนนะครับ ก็จะเป็นแผงลองจินะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ 580 วัตต์ เป็นแผง bifacial นะครับ ตัวนี้ขนาดเฟรมอยู่ที่ 30 มิลนะครับ ตัวนี้แผงนะครับให้ VOC นะครับ อยู่ที่ 48.86 นะครับ IMP อยู่ที่ 10.75 นะครับ ตัวนี้เราใส่ ground sheet ด้วยนะครับ ในการล็อกแผงนะครับ เพื่อจะได้ต่อกาวลักนะครับ ตีลงดินนะครับ ตัวนี้เราทำกันแบบมาตรฐานเลยนะครับครับ support แผงด้านบนนะครับ จะเป็นขาสามเหลี่ยมนะครับ หันทิศทางไปทางทิศใต้นะครับ ตัวนี้มุมเงยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 23 องศานะครับ เพื่อรับพลังงานอย่างเต็มที่ในการใช้งานเครื่องปรับอากาศในตอนกลางวัน และแสงสว่างในตอนกลางวัน เราใช้แผงโซล่าทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ 5 แผงนะครับ ตอนนี้จะชดเชยพลังงานให้กับเครื่องปรับอากาศได้เต็มที่เลยนะครับ เป็นแผง IMO 7 นะครับ นี่คือขั้นตอนในการยึดนะครับในจุดต่างๆ เพื่อความแข็งแรงและความทนทานในการใช้งานระยะยาว ส่วนสายไฟเราใช้สาย PV ลิงก์เบอร์ 4 เดินท่อซีเบิร์กขนาด 20 มิลครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ในอนาคตเลย ลูกค้าจะได้ใช้ยาวๆกันไปครับ เดี๋ยวเราก็มาดูค่าพลังงานนะครับสำหรับตัว Easy Box ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ในการติดตั้งนะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ IMO จำนวน 5 แผงนะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ 580 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น IMO 7 นะครับ ตัวนี้เราใส่เบรกเกอร์ฝั่ง DC ให้ด้วยนะครับ มี DC และก็ Surge DC นะครับ ลงมาจากแผงนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับ Easy Box นะครับ ตัวนี้มี dongle มี dongle ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นภายในของ Easy Box นะครับ Easy Box ของเราก็จะมีตัว ควบคุมนะครับ มี dongle ควบคุม แล้วก็ให้ลูกค้าไว้ใช้สำหรับโหลดนะครับ Wi-Fi เพื่อดูค่าพลังงาน เดี๋ยวเรามาดูค่าพลังงานกันนะครับ ค่าพลังงานของเรานะครับ ตอนนี้นะครับ เครื่องปรับอากาศตัวนี้ครับ แคเรียขนาด 28,000 BTU นะครับ ตอนนี้กินไฟการไฟฟ้าอยู่ที่ 188 วัตต์ สวิงตามแดดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 222 นะครับ สวิงตามแดดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ถ้าเกิดวันนี้เราไม่ได้ติดตั้ง Easy Box นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดสวิตช์นะครับไฮบริดด้านล่างนะครับ จะดูซิว่าจาก 200 กว่าวัตต์จะขึ้นไปอยู่ที่กี่พันวัตต์ ตอนนี้ปิดแล้วนะครับ ตอนนี้การไฟฟ้าวิ่งเข้ามาเต็มๆนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้การไฟฟ้าวิ่งเข้ามาอยู่ที่ 2,580 วัตต์ 2,580 วัตต์ ถ้าลูกค้าไม่มีโซลาร์เซลล์นะครับ จ่ายค่าไฟเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมากด Hybrid Easy Box ดูนะครับ จาก 2,580 นะครับ ตอนนี้ทำงานแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งเครื่องจะ sync ระบบเข้านะครับ จาก 2,500 2,200 2,100 นะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับ ลงมาเรื่อยๆ เหลือ 1,900 นะครับ 1,700 1,400 นะครับ ลงมาเหลืออยู่ที่ 113 วัตต์นะครับ เครื่องปรับอากาศทำงานปกตินะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ประหยัดจริงๆนะครับ มีเบรกเกอร์ มี surge นะครับ งานติดตั้งของเราประมาณนี้นะครับ เป็น Easy Box ไม่ต้องแปลงนะครับ เลิกแปลงได้แล้วนะครับสำหรับเครื่องปรับอากาศนะครับ เรามี Easy Box แล้ว ไม่ต้องวุ่นวายในการแปลงแล้วก็ทำโซลเดอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับ งานดีๆ จากหจก.BansrangAir เซอร์วิสนะครับ ติดต่อหจก.BansrangAir เซอร์วิสโทร 065-516-2353 แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ